สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การสร้าง Terminator Dark Fate นะครับ ซึ่ง Terminator Dark Fate เนี่ยจะเป็นการรื้อจักรวาลโละภาคเก่านะครับ 3-5 ทิ้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหลือแค่ผลงานของเจมส์คาเมรอนเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้านับรวมกันทุกภาคเนี่ยมันก็ไม่ เสียหายนะครับ เพราะว่าสามารถแบ่งเป็นหลายไทม์ไลน์ได้เนื่องจากว่ามันมีการข้ามเวลานะครับ แต่ก็ลุงเจมส์คาเมรอนเนี่ยก็ไม่ชอบภาคอื่นเท่าไหร่นะครับ เลยเททิ้งหมดนะครับ สำหรับ Terminator นะครับ 1-2 นะครับ ถือว่าเป็นหนังดีอมตะขึ้นหิ้งโชว์ไปเลยนะครับ เหมือน Star Wars นะครับ ซึ่งสำหรับยุค 1984 นะครับ สามารถสร้างหนังแอคชั่นแนววิทยาศาสตร์ได้เนี่ย ก็ถือว่าไอเดียบรรเจิดแล้วนะครับ เพราะมันเป็นหนังไซไฟนี่แหละครับ ถึงไม่ต้องคิดอะไรสมจริงก็เป็นหนังที่สุดยอดนะครับ สำหรับในปี 1984 นะครับ ผู้สร้างได้จินตนาการว่าราว 40 ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ย โลกเนี้ยจะมีเทคโนโลยีจนมีจักรกลอัจฉริยะนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็มาเป็นภัยต่อมนุษย์เรานะครับ มันก็ไม่มีด้านศีลธรรม แต่ก็แบบว่ามันสามารถเรียนรู้และพฤติกรรมของเราได้นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยในหนังจะใช้ศัพท์ว่า Android นะครับ ไม่ได้ใช้ศัพท์ว่า AI นะครับผม ซึ่งนิยายและภาพยนตร์มักจะล้ำหน้าเทคโนโลยีเสมอนะครับ พอเรามาดูในยุคนี้นะครับ ก็จะมีการผลิต 2 แบบนะครับ ก็คือ Android มีผลิต AI ขึ้นมานะครับ ในระบบ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีหุ่นอัจฉริยะนะครับ ที่สามารถคิดอะไรเองได้นอกเหนือที่โปรแกรมมานะครับ ก็อย่างที่ผู้สร้างได้โปรโมทนะครับว่าผู้ผลิต AI นะครับของภาคนี้ Dark Fate นะครับไม่ใช่การ ใช้ Skynet นะครับ แต่เป็นผู้ผลิต Arno T800 นะครับที่ล่มไปแล้วในภาค 2 นะครับ ฉะนั้นเลยมีบริษัทใหม่นามว่า Legion เป็น ผู้สร้างหายนะรายใหม่นะครับ และคนเหล็กเนี่ยย้อนเวลาไม่ได้มาจากปี 2029 แล้วนะครับ ภาคนี้ก็เลยตั้งใจเรียกคนเหล็กว่า 2042 นะครับ ส่วนเนื้อหาในยุคเนี่ยก็คือ 2020 นะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นหายนะนะครับ เพื่อเกริ่นเพื่อให้เข้าใจนะครับว่า Terminator Dark Fate เนี่ยสร้างมาในยุคไหน และอาโนตอนนี้เขาก็อายุได้ 72 ปี เขาอาจจะไม่มีหนังที่เขาจะเล่นแล้วนะครับ ก็อาจจะเหมือนเป็นภาคสุดท้ายที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ลองติดตามรับชมดูเนาะ ผมก็ไม่อาจสปอยได้ ก็ลองไปดูเอาเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ Terminator Dark Fate นะครับ